อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กันใน Modpack ที่มีชื่อว่า World of Dragon ภาคที่ 3 กันอีกแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำภารกิจจาก mod ของ Son of Sin กันต่อดีกว่า แต่ว่าอันนี้มันตะขาบนี่หว่าแต่ก่อนนะมันชื่อว่า Centipede Striker เหรออื้อหือ ไม่ไอตัวนี้คือสมจริงดีว่ะ สมจริงกว่าไอ้ mod อเล็กม็อบอีก ตัวมันแบบเล็กๆนะ แบบมันไม่ใหญ่มากอะแม่งโคตรจะเหมือนตะขาบแบบสมจริงเลย โอ้โห ดูมันเดินดูมันเดินนี่ตีเลยฮะ ขอทำการฟาร์มพวกนงพวกเนื้อหน่อยสิ ตีไป เรียบร้อย มัน drop เป็นอะไรวะเนี่ย อันนี้คือต้องการนะ มันคืออะไรเนี่ย มันคือ venom อะไรสักอย่างหนึ่งอะ น่าจะเป็นเขี้ยวหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า เนี่ยผมอยากจะทำอันเนี้ยเป็นสัตว์เลี้ยงของใน mod ของ Son of Sin นะ ก็คือมันต้องใช้เป็นพวกเนื้อพวกนี้ แล้วก็เป็นพวกหัวใจก็ได้นะ แล้วก็ทำการฟาร์มดีกว่า แต่ไอตัวนี้นี่หว่า น้อนฟักทองนะ ตีดิ drop อะไร อ๋อ drop เป็นอันนี้หรือเปล่า หัวใจแล้วก็นี่ มาที่นาย skeleton demon เรียบร้อยฮะ เก็บอันนี้มาอย่างเดียวแล้วกัน ของก็เต็มตัวแล้วเกิน อันนี้อะไร zombie crawl เหรอตัวนี้เป็นเหมือนตัวตลกอะนะเป็นซอมบี้ตัวตลก นี่ตีแม่งเลย เฮ้ยแมงมุม เฮ้ยมัน drop อีกอย่างหนึ่งนี่หว่าแมงมุมอะ เฮ้ยจะเก็บของอะของเต็มแป๊บนึงนะ เอาอะไรทิ้งดีวะเนี่ยแม่งของก็เยอะเนี่ยในตัวเนี่ยโคตรเยอะแล้ว เอาเป็น ไม้ทิ้งแล้วกัน เก็บอันนี้มาฮะ ของแมงมุมเนี่ยมันน่าจะดีอยู่เหมือนกันนะ มีไอ้มันฝรั่งติดพิษด้วย เราไม่เอาแล้วกัน โอเคฮะ มา เดี๋ยวจะทำการตะลุยตีพวก monster แล้วกัน ตบไป เก็บนี่มา เยี่ยมไปเลย ตอนนี้คือมันเข้าสู่ช่วง ฤดูใบไม้ร่วงหรือเปล่าฮะ เป็นสีแบบเทาๆ แดงๆเนี่ยไอ้พวกใบไม้ แถวนี้คือแถวไหน เฮ้ย มีหมาเหรอตรงนี้ มันคือตัวอะไร มันคือ Dead Wolf หรือเปล่าฮะเดี๋ยวกันนะ แป๊บหนึ่งมี creeper ด้วย ของเต็มมาเราสามารถ tame ได้ป่ะเนี่ย เออ มันต้องลองดูว่ะ ไอหมาพวกนี้คืออาจจะ tame ได้ก็เป็นได้นะ เราต้องหากระดูกอะกระดูกอันนี้ มันจะ drop ปะเนี่ย มัน drop แต่กระดูกอันเนี้ยมันไม่ใช่อะมันต้องเป็น bone ธรรมดาดิ มันไม่ใช่อันนี้นะ เอาอันนี้ทิ้งแล้วกัน จะเก็บเนื้อนี่มาฮะ มันอีกตัวหนึ่งมาแล้ว ช่างมันแล้วกันเฮ้ยมันตีกับไอตัวหมาดีกว่า มาเดี๋ยวจะลอง tame ดูฮะเอ้ยมันกัดด้วย เฮ้ยมัน tame ได้ปะเนี่ย เหมือนจะ tame ไม่ขึ้น มันต้องขึ้นหัวใจถ้าเกิดเป็นหมาปกติอะ โอ้ยผมอยากได้ว่ะมันเท่ดีฮะ อ๋อมันชื่อว่า Dead Hound มันน่าจะทำให้เชื่องป่ะอันนี้แต่ว่ามันไม่ตีเราเหรอ กด นี่ป่ะให้มันนั่งไม่ได้นี่หว่า มัน tame ไม่ได้แต่มันให้แบบมันเชื่องได้อะแต่ไม่สามารถเลี้ยงได้เหรอ โอ้ไม่โคตรเสียดายเลยว่ะ มันเท่มากแล้วแล้วตะขาบมันเกิดอีก <laughs> ตะขาบมันเกิดอีกแล้ว เฮ้ยใจเย็นตะขาบอย่าเพิ่งสินายมาสิตีแม่งเลยอ่ะ นี่ตีไป โอ้มีการปีนบล็อกได้ด้วย drop แต่นี่ฮะเอาของเต็มนี่หว่า ของเยอะเหลือเกินในตัวแม่งสำคัญหมดอะไอ้ bucket นี่ก็สำคัญน่ะสำคัญหมดเลยฮะ กระตุกก็สำคัญนะอะไรที่ดี โอ้มันคิดหนักมากเลยนะเนี่ย เอ้ยนี่มันคือตัวอะไรเนี่ยอุ้ยมันปล่อยแล้วเนี่ยโอ้โหติด blindness เลยว่ะมืดตึ๊บเลยเดี๋ยวก่อนนะ ขอตีไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะมันเกะกะไว้เนี่ย มันชื่อว่า Dark Vortex เหรอนี่ตีแม่งตายเลยฮะเฮ้ยมันคือตัวอะไรไม่รู้เฮ้ยมัน drop อันนี้ปะเนี่ยไอ้ Dark Rod ปะอันนี้ เอ้ยแต่ก่อนนะคายนี่ก่อนอย่ามาแจมดินาย ต้องเอาของทิ้งแล้วว่ะ เอ้ยเอาเนื้อทิ้งดีกว่าไหมเอ้ยเอาเนื้อนี่ดีกว่าเนื้อหมูไม่เอาอะ โอเคเก็บอันนี้มามันคืออะไรอะผมไม่ใช่ว่ะมันคือ Dark Rod นี่ไง Dark Rod จริงด้วย หือมัน drop จากไอ้พวกนี้เหรอ อ๋อมันต้องมีโอกาส drop จากพวกนี้ได้ด้วยนั่นก็จัดว่าเยี่ยมมาดิ ตีนี่ก่อนซอมบี้มันเกิดมาจากไหนเนี่ย มาเอาเนื้อนี่มาเฮ้ยแมงวัน ตายไปเลยนาย เก็บเนื้อมาฮะไอ้นี่มันเป็นวิญญาณของมันนี่หว่า เดี๋ยวกลับไปที่บ้านก็เก็บของกันดีกว่าของมันเยอะแล้วในตัว ของมันอย่างเพียบเลย มานี่สิ เอาเก็บไว้กล่องแบบกล่องพวกนี้ดีกว่ากล่องนี้ก็เต็มอะ กล่องของพวก Son of Sin เอาไว้ในนี้อ่ะเก็บไป อันนี้มันจำเป็นมากเลยนะเนี่ยอันนี้ก็เก็บเหมือนกันนะฮะ อันนี้ของ spider อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ของไอ้พวกจากไอ้ mod Born in Chaos ก็เก็บไว้นะ มันจะไปล่าต่อฮะมันต้องแบบล่าต่อไงพวกนี้คือมันใช้ของในการ craft เยอะมากๆเลยนะฮะ มีอีกไหมแต่ว่าในถ้ำอ่ะมันจะมีซอมบี้อีกประเภทหนึ่งนะ เอาสเต็กนี่มาก่อนเราสามารถอุ้มหมาได้ปะลองดิ เหมือนจะอุ้มไม่ได้วะ มันเป็น monster อ่ะมันอุ้มพวก monster ไม่ได้ฮะ ไอ้ mod Carry On อ่ะมันอุ้มแต่พวกสัตว์เลี้ยงกับ NPC ได้อย่างเดียวอ่ะ อันนี้มันอุ้มไม่ได้ฮะโอ้โหแม่งเสียดายว่ะ เอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยเอ้ยมันเอามันคือแบบจอมเวทอ่ะเนี่ย เฮ้ยมันปล่อยเวทมนต์ใส่อะโอ้โหมันปล่อยอะไรไม่รู้มาซินาย มาเจอกันหน่อยที่โอ้โหมันเท่ว่ะมีคาถาด้วยมัน summon พวก skeleton จิ๋ว โอ้แหลกแหลกแหลกมาหนึ่งมันแหลกอะไรเนี่ย แตกฮะเรียบร้อยไอ้นี่อะไรเนี่ยพวกนายพวกเด็กน้อยเอ้ยนี่ไงเรียบร้อยอะ <laughs> มันโคตรเท่ มาอันนี้คือเป็น mineshaft ที่ผมแบบมาเจอฮะ มันก็อยู่แบบแค่ตื้นๆนะ mineshaft อันนี้ แล้วก็มันจะมีพวก ซอมบี้แปลกๆอยู่เยอะนะในนี้ฮะเดี๋ยวตีหมาก่อนเอ้ยหมามัน drop ของด้วยนี่หว่า มันจะ drop เป็นเนื้อสีดำๆแล้วก็หนังดำๆด้วยฮะ มันจะเป็นซอมบี้คริสตัลน่ะที่ผมได้มา1อันเนี่ย ไอ้สีม่วงๆอ่ะ นั่นอะไรเนี่ย อ๋อไอ้ skeleton demon อีกแล้วเหรอตรงนี้ เอ้ย buddy มานี่สินาย ตีไป ขอฟาร์มหน่อยขอฟาร์มเนื้อหน่อยเรียบร้อยเก็บมาเก็บมา มีเกิดไหมเนี่ยมันต้องเกิดดิมันเกิดในใต้ถ้ำอย่างเดียวไอ้พวกนี้ ต้องหาดูอ่ะ เป็น mineshaft ที่ใหญ่ปะเนี่ยตรงนี้ฮะผมว่าใหญ่แหละ ไอ้ skeleton ธรรมดานี่ตบไปหนึ่งทีฮะ ติดไฟเลยนี่เรียบร้อย เอ้ยอะไรมันยิงด้านหลังเอาเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็อันนี้ด้วย รำคาญเหลือเกินเนี่ย ชอบยิงกันเลยพวกนาย มาเข้ามาตบรัวๆฮะผมก็อัพattack speed นี่ max แล้วฮะก็คือมันจะตีเร็วยิ่งขึ้น แบบว่าตีไม่ต้องแบบชาร์จอะ ไม่แบบไม่ต้องรอ cooldown ประมาณนี้แล้วกันนะตีแบบไม่ต้องรอ cooldown จัดว่าดีฮะไอ้ <laughs> skill เนี่ย เอ้ยนี่ไงเจอแล้วมันเจอแล้วฮะมันคือชื่อว่าอะไรอะไรกันนะคริสตัลอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเสกกันนี่ได้นะ มันแบบมันมีเวทมนต์ว่ะ แม่งโคตรเฟี้ยว drop ปะเนี่ยเฮ้ยอะไรนะนายโอ้โหมันตีแรงกันวะ ตีแรงแบบเหลือเกินนะ เอาอันนี้เอาไว้ในมือนี้แล้วกันนะแล้วก็กินก่อนเก็บนี่มา แล้วก็อันนี้ต้องการให้พวกลูกศรเนี่ย เราได้มาว่าได้มา2แล้วนี่ไง จำได้คือมันสามารถทำเป็นดาบได้นะ ทำเป็นดาบเวทมนต์ได้ ซึ่งมันโคตรเจ๋งเดี๋ยวหาเพิ่มแล้วกันอาจจะเจออีกนะมันจะอาจจะเกิดอีกในนี้ แล้วก็มีตัวแปลกๆเกิดอีกแล้วตรงนั้นคือตัวอะไรเนี่ย สีเขียวๆเนี่ย เฮ้ย buddy Glow skeleton อ๋อเป็น skeleton ที่เรืองแสงนี่หว่า ตบเลย เหมือน glow squid เฮ้ยมัน drop เป็นธนูอะไรไม่รู้อุ้ยไอ้นี่ก็ยิงแล้วกัน เอ้ย มานี่สินี่ไงรำคาญนะพวกนาย มัน drop เป็นไอ้นี่ด้วยว่ะเป็นหมึกของ glow squid ด้วยว่ะเราไม่เอาฮะ ของก็เยอะแล้วผมไม่เอาแล้วกันไอ้ลูกศรทองน่ะ เก็บนี่มา ลูกศรธรรมดาแหละดีสุดละ ไม่เกิดเหรออีกสักหนึ่งตัวไอ้คริสตัลซอมบี้แหละ เดี๋ยวรอให้มันเกิดสักแป๊บนึงก่อนแล้วกัน โอ้แต่ skeleton นี่มันเกิดกันแบบเยอะนะโคตรเยอะเลย โอ้ยเราติดอะไรเนี่ยติดบนเพดาน ไอ้ผมแบบไม่กล้าแบบสำรวจต่อเพราะว่าเดี๋ยวกลัวหลงทางว่ะ ใน Mineshaft นี่หลงง่ายอยู่ฮะโอ้ยเป็นถ้ำที่โคตรใหญ่เลยตรงนี้ สวยมากถ้ำนี้เฮ้ยนี่มันไอ้นี่หว่า ไอ้ Chaos Knight นี่หว่า มัน drop ของดีมัน drop เป็น metal dark metal นะ หมานี่ก็ตีไปก่อน skeleton อีกแล้ว ไอ้นี่มันติดตรงนี้มาตีรัวๆนี่ตายปะเอาตาย <laughs> โอ้ย damage เราโคตรแรง drop ปะเนี่ยไอ้ dark metal อ่ะอยากได้ปะ อยากได้ dark metal เอ้ยเราไม่อยากได้ spider เอ้ย Enderman นี่มัน drop ไอ้นี่อยู่นะถ้าเกิดเอานี่ตีอ่ะ โอ้ยมาเรียบร้อยฮะ drop นี่ไงมันคือนี้แหละ Enderman จำเป็นนะเพราะว่าเราจะให้สัตว์เลี้ยงเรามี skill Enderman ด้วย แมงมุมจะเพิ่งมาจุนจ้านดิ เราขอทำการเคลียร์ของอีกแล้วนี่ทิ้งไป โอเคเดี๋ยวไปเก็บไอ้ dark metal ต่อฮะมันอยู่ด้านบนตรงนี้หรือเปล่า อาจจะกระเด็นหายไปแล้ว โอเคตรงนี้มีปะเนี่ยเอ้ยมีไงเนี่ย เราต้องการอันนี้ฮะ เดี๋ยวเอา Seed of Chaos นี่ทิ้งไปเลยเอานี่มา Dark Metal เป็นเศษซากของมันนะ โอ้โห skeleton มันเกิดอีกแล้ว ซอมบี้อยู่นี่ ตีไปก่อนเลยตายเฮ้ยหนอนเกิดหนอนเกิด โอเคเก็บมาด้วย แล้วก็ creeper นี่มันเหมือนจะ drop เลยนะถ้าเกิดเอานี่ตีอ่ะลองดูดิ อยากได้ skill creeper ด้วยตายแล้วฮะนี่ไง drop ฮะ อ๋อมา drop เป็นเหมือนเนื้อ creeper ปะเฮ้ยเอาอันนี้เอาฮะ เราต้องเอาเลยอันนี้ เอา bone ทิ้งไปนี่ไงเป็น creeper เนื้อของมัน <laughs> มีเนื้อ creeper เหรอเนี่ย สุดยอดไปเลยฮะ มาเดี๋ยวทำการลอง craft กันดูดีกว่านะฮะว่าจะเป็นแบบไหนนะ เราก็เตรียมของอาจจะได้หรือมั้งเนี่ยขอเก็บนี่ก่อน ขอเคลียร์ของก่อนนะในตัวนี่เยอะมากๆเลย อันนี้ของ Enderman เก็บไว้อันนี้ Dark Metal เก็บไปฮะ อ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยผี ผีมันเกิดมาอ๋อผมไปตีไอ้ Chaos Knight มันติดคำสาป นะ โอ้มันส่งผีมาหาว่านี่ไงอันนี้มาติดตรง <laughs> มาติดตรงกล่องนี่อ่ะนะ โอเคเดี๋ยวเอาเก็บเพิ่มเติมก่อนนี่วิญญาณนี่จำเป็นเหมือนกันนะไอ้วิญญาณนี่มันสามารถทำเป็นหุ่นไล่กาได้เลยนะ เป็นหุ่นไล่กาวิญญาณอ่ะมันจะปกป้องพวกชาวบ้านแบบโกเลมเลยนะฮะแต่ขอให้ทำ สักคลิปหนึ่งแล้วกัน เอาอัน นี้ทำแล้วกันเรามีเยอะอยู่ฮะ เหมือนจะต้องเอาแบบล้อมรอบปะล้อมรอบให้เป็นวงกลมนะฮะ ลองดูซิ นี่ไงได้มาแล้ว แล้วก็ต่อไปนี้ก็ต้องเอาชิ้นส่วนของไอ้พวกที่ผมฆ่าไปมาต่อกันในข้างในนี้อีกทีหนึ่งฮะ โอเคเดี๋ยวขอดูโพยก่อน ขอเปิดโพยดูก่อน อ๋อโอเค ต้องเอาเนื้อวางไว้ตรงนี้ มาฮะผมไปเปิดโพยแบบอีกสักหนึ่งรอบมาแล้ว ก็เราต้องใช้เป็นอันนี้ด้วยนะฮะ จะใช้เป็นไอ้ เนี่ยไอ้หัวใจของตัวเบรสต้องไปที่ Nether ด้วยนะฮะมันจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้นะ ก็คือมันจำเป็นใช้แล้วก็ต้องใช้เป็นเลือดด้วย เราก็ไม่มีเลือดเลยเดี๋ยวขอวางก่อนแล้วกันนะเอาวางไปก่อนนะประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้อีก3อันด้านบน ได้เป็นตัวนี้มาฮะแต่ว่ามันยังแบบไม่ครบนะฮะ คือต้องใช้เป็นเลือดแล้วก็ใช้เป็นอันนี้ด้วย ของ creeper ใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ ต้องเอาผงสีเขียวเนี่ย ไอ Aether Aether เรามีอันนี้เอา Enderman มาก่อน Enderman ก็เอาใส่ไว้แต่ก่อนนะกดดี ใส่ไว้ช่องที่สุดท้ายแล้วก็นี่คือก็จะเป็นตัว blaze นะฮะเป็นหัวใจตัว blaze แล้วก็เป็นเลือดแล้วก็อันนี้ใส่ไปขาดเลือดกับหัวใจ blaze ต้องไปหา blaze ก่อนไปหรือว่าหาเลือดก่อนว่าผมหาเลือดก่อนดีกว่าไหมเนี่ย เรามีขวดอยู่6อันนะ มันใช้เลือดตัวอะไรได้บ้างเนี่ย เลือดไก่อะเพราะว่ามันไม่ work อะต้องหาพวก monster ตีเอาเลือดตัวมันจะ drop ปะเนี่ยพวกซอมบี้ถ้าเกิดตีมันอะ ซอมบี้มีเลือดแบบเนี้ย <laughs> ต้องลองดูอะ เดี๋ยวหาก่อนมีสักตัวปะหรือว่าบัวก็ได้อะมีวัวแถวนี้ปะ มีแต่ซอมบี้ฮะแถวนี้ แล้วก็ฆ่าซอมบี้ก่อนอ่ะได้ปะ เฮ้ยได้นี่หว่านี่ไง2ขวดแล้วฮะ เอาก็ถือว่าเยี่ยมเลยโอเคเก็บเนื้อนี่มาด้วยจำเป็นมากๆฮะ ไปเดี๋ยวกลับไปที่บ้านดีกว่า อ่ะลองเอาใส่ที่เลือดเฮ้ยเอ้ยมันกลายเป็นอีกตัวหนึ่งนี่หว่า แล้วมันกลายเป็นตัวนี้ฮะเฮ้ยมันเท่ว่ะ ผมโคตรเฟี้ยวแต่ว่าขาดไปนี้ถ้าเกิดออกก็เป็นตัวนี้ที่ผมว่าตัวนี้มันเท่กว่านะ เฮ้ยแล้วอะไรมันขึ้นเนี่ย you feel like something in อะไรอ๋อมันน่าจะแปลว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังมองคุณอยู่หรือเปล่า <laughs> ตัวอะไรมันมองคุณอยู่นะ ก็มาเดี๋ยวจะตบให้แบบหน้าคว่ำเลยจะฟันแบบให้หน้ายู่เลยฮะโผล่มาเลย โอเคปรากฏว่าไม่มีฮะผมว่าไปที่ Nether กันดีกว่าใส่ชุดเกราะให้เตรียมพร้อมก่อนว่าในนี้คือโคตรอันตรายเลยฮะใน Nether อันนี้มันจะมีพวก monster แปลกๆเกิดกันเยอะแบบสุดๆจะไม่อยู่แต่ผมจะพาไปดูมันคือตัวอะไรฮะ ป่ะ warp มาแล้ว อย่าเพิ่งปล่อยระเบิดมานะเว้ยมันจะมีตัวหนึ่งมาปาระเบิดใส่เราได้มันจะพ่นระเบิดแบบรัวๆเลยฮะเหมือนแก๊สแต่ว่ามันพ่นแบบโคตรรัว นี่เดี๋ยวขอทำการเตรียมของดีๆก่อนอันนี้มา เราต้องไปที่ fortress นะ อยู่ตรงจุดไหนต้อง search หาเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนมันยิงมาละ เดี๋ยวขอหลบก่อนเลยโอ้โหไม่ติดไฟฮะติดไฟแบบแรงมาก อ่ะ fortress อ่ะหา fortress ก่อน อันนี้อ่ะจะทำการ search ตรงไหนวะตรงนี้ไม่ใช่ อันกดตรงไหนไม่ลืมแล้วอ่ะกดตรงนี้วะเนี่ยตรงนี้ อีก400กว่าบล็อกนะฮะตรงนู้นเลยต้องไปทางนู้นเลยนะ เดี๋ยวกินนี่ก่อน มาเราเตรียมเป็น black hole ได้เผื่อเราสู้ไม่ไหวฮะ กลับไปตัวใน Nether นี้เอ้ยบินไปสิมันบินยากนี่อะไรเอ้ยมัน villager เข้ามาในนรก โอเคนาย โชคดีแล้วกันนะ เอ้ยแล้วผมมันบินไม่ขึ้นนะเป็นอะไรมันบินไม่ขึ้นนะ เอ้ยบินกว่าจะขึ้นให้ตายเถอะนะเนี่ยมันคือตัวนี้แหละ มันคือ lava squid มันคือปลาหมึกนรกแล้วมันบินได้ด้วยฮะสุดยอดไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยตัวอะไร ใครไม่ยิงอะไรมา เฮ้ย Mother อะไร ก็เมื่อกี้เห็นชื่ออุ้ย Mother Lava Squid อุ้ย เป็นตัวแม่มาเลยเหรอตัวโคตรใหญ่มันดุร้ายนะไอตัวนี้ ได้เลยมาสิ มาเลยนี่ตีไป เอ้ยตีโอเคเรียบร้อยตายฮะ มีของปะ เราตีไอ้นี่ก่อนนะตีนี่เออเอาเอ้ยเอาตีแล้วปุ๊บร่วงเลยคืออะไรเนี่ย เย้ยไม่โดนเผา โอ้ยโอ้ยเฮ้ยหรือว่าไอ้นี่มันหมดวะเนี่ยไอ้ Nether quartz ผมหมดปะ มันถึงร่วงเลย ผมว่าใช่วะ โอเคเรามี golem อยู่อึดอยู่ เฮ้ยผมไม่ตายหรอกนะเราเทพแล้วผมไม่ตายหรอกนะฮะ <laughs> นะ โอเคเดี๋ยวรอให้ไฟมันหายก่อนแล้วกันตอนนี้ จะต้องเอา pickaxe มา ขุดไอ้นี่ออกไป เอา pickaxe อยู่ไหนวะด้านบนนี่หว่า ผมต้องหาเป็น Nether quartz แล้วอ่ะตอนนี้ฮะแม่งหมดแม่งร่วงเลย เฮ้ยเหมือนมีตัวอะไรเข้ามาแมลงอะไรวะเนี่ย centipede มันคือตะขาบจากนรกเหรอเนี่ย มาจากไหนเนี่ยนี่ไง โอ้แม่งควอตหมดนะฮะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงก้อนเมฆอะมันต้องใช้ควอตในการให้มันกินนะถึงจะได้ skill นี่ไงควอตเยอะเลยขุดมาขุดมา จำเป็นมากๆฮะไอ้แร่ควอตตอนนี้ผมก็ลืมไงมันใกล้หมดแล้วไงผมลืมมาขุดนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะมันคืออะไรเนี่ย bloodworm หนอนเลือด โอ้ยแล้วอะไรมันเต็มเลยวะเนี่ยแมงวันมันเต็มเลยว่ะในนี้ มีเป็นอะไร spider ด้วยมีแมงมุมนรกด้วยเหรอ เฮ้ยนี่มันหนอน <laughs> มันคือ bloodworm นะโอ้โหแม่งน่าเกลียดมากน่าเกลียดตีแม่งเอ้ยได้เป็นเนื้อได้ป่ะกินได้มันเก็บมาก่อนแล้วกันเผื่อกินได้ นะฮะมันคือการเปิดพิสดารยังไงล่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวไปทำการไปที่ fortress กันต่อแล้วกันนะโอ้ไม่เจอตัวแปลกๆเยอะมากเลยในนี้เนี่ยเจอแล้วไอ้แมงมุมนี้แล้วผมไม่สู้แล้วกัน เสียเวลาเพื่อนเราไปแล้ว โอ้ยติดใยมัน มาถึงสักทีฮะ fortress เดี๋ยวหาตัว Blaze ก่อนมีปะตัว Blaze ตรงนี้ มีหรือเปล่าเอ้ยมีนี่ไงต้องเอาอันนี้ตีมันฮะ จัดไปโอ้ยพ่นไฟใส่เลยว่ะ มาสิขอหัวใจหน่อย โอเค drop ด้วยมาเก็บก่อน นี่ฮะได้มาแล้วเป็นหัวใจของ Blaze เฮ้ย เจ้า piglin ซอมบี้ไฟ piglin เฮ้ยเหมือนจะมีกล่องวะน่ะข้างในนู้นขอคอสก่อนโอ้อะไรมันยิงอ่ะ เฮ้ยผมติดไฟได้ไง What the มันคืออะไรเนี่ยใครมันโจมตีผม ในกล่องนี้มีอะไรเฮ้ยมีเป็นใบ skill อ่ะมันคือ obsidian อะไรไม่รู้ฮะเป็นใบ skill เก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อจำเป็นในการใช้นะฮะในการ craft ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใน Nether นี้ผมพอแล้วเฮ้ยอะไรมันโดดลงมาอีกแล้ว ตะขาบนี่แล้วเหรอ โอเคเก็บนี่ไม่ได้แล้วฮะของเต็มแล้วกลับบ้านดีกว่า มาก็กลับไปที่บ้านแล้วก็ทำการเรียนรู้ใบ skill นี้มันคือ skill อะไรวะ อันนี้เหรอ มันเป็น Obsidian Shield เฮ้ยมันบอกว่า กันไฟปะกัน damage ไฟกับลาวา กับ player อุ้ยมันดีว่ะกัน damage ไฟได้โอ้โหแม่งเจ๋ง มันต้องอย่างนี้สิถึงจะแบบของดีของเด็ดนะแล้วก็อันนี้ต้องใช้เป็นหัวใจ blaze อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะ สักหนึ่งอันแล้วกัน แล้วก็ก่อนอื่นเลยเราต้องไปทำการไปที่บ่อเลือดแล้วก็โยนไอ้นี่ใส่ในบ่อเลือดนะฮะแล้วก็ไปกันเลยฮะ มาทำการกดโยนเลยแล้วก็รอให้มันแบบเกิดพวก monster ขึ้นมานะฮะตอนนี้รอแป๊บหนึ่ง โอเคอาจจะนานอยู่เฮ้ยมาแล้วนี่ไงได้แล้วฮะมันคือตัวอะไรเนี่ย is alright นะเป็น advancement มันมีชีวิตนะมันก็มีชีวิตดิมันเป็น monster อะไรไม่รู้เนี่ย แต่มันเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะแล้วทำให้มันตามยังไงอะ เอ้ยผมไปกดต่อยมันเอาอ๋อมันเราต้องกดต่อยถึงจะออกมาได้เก็บนี่มาก่อนแล้วกันจะไว้แบบสังเวย villager อัญเชิญบาปนะแต่ก็ยังไม่อัญเชิญเพราะว่าเฮ้ยผมทำการมีสัตว์เลี้ยงแต่ว่าสัตว์เลี้ยงมันจะช่วยผมตีวะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าไอ้พวกบาปนี่มันตีแรงแบบโคตรๆเลยนะ แล้วสัตว์เลี้ยงผมจะไหวปะเนี่ยสั่งให้สัตว์เลี้ยงนั่งได้ปะวะต้องลองดูวะ ใส่ไปก่อนนี้ โอเคตามมาตามมาตามมามันตามอยู่นะมัน warp ด้วยมัน warp ตามเรามาเลยอ่ะเหมือนแบบเหมือนหมานะฮะ เฮ้ย แมงมุมลองตีดิเพื่อน นี่เราตีเอ้าโดนเขากระทิตตายเฮ้ยมันเหมือนจะพ่นไฟปะเนี่ย เหมือนจะพ่นไฟนะ โอเค มันเหมือนว่าจะสั่งให้หยุดตามไม่ได้นะ ผมไปหาข้อมูลมาแล้วแต่ว่ามันแบบ มันน่าจะหยุดไม่ได้เพราะว่ามันเป็น monster แบบคล้ายๆกับซอมบี้มันได้เลือดซอมบี้ไปอ่ะมันเลยกลายเป็นแบบแนวแบบ monster แบบรูปร่างแบบคนนะก็คือมันจะตามเราไปตลอดชั่วกาลนานเทินเลยฮะ แล้วก็สามารถให้นี่เพิ่มเลือดได้นี่ประมาณนี้ฮะ ถ้าเกิดให้เพิ่มมาให้เพิ่มก็ขึ้นหัวใจอยู่เนี่ย เฮ้ยซอมบี้อะไรเนี่ย ตีมันตีมันตีมัน ซอมบี้ถังน้ำเหรอวะ ใส่ถังน้ำมาด้วยนะซอมบี้ตัวนี้เรียบร้อย อุ้ยหนอนอ่ะเรียบร้อยตายหรือเปล่าเฮ้ยไม่ตายเพื่อนมันไม่ตาย ตีมันตีมันตีนี่เราตบเองก็ได้แล้วมัน drop ไข่เต่าวะหรือเปล่า มันคือไข่เต่าซอมบี้ drop ไข่เต่ามันคืออะไรเนี่ย มันไม่สามารถทำให้มันหยุดนิ่งได้วะโอ้มันโคตรเสียดายแล้วเกิดผมไปสู้กับ7บาปนี่ผมว่าน้อนได้ตุยอย่างแน่นอนเลยผมว่านะ เลือดไปแค่60เองแล้วก็สามารถให้ดาบได้ด้วยนะซึ่งจะว่าโคตรเจ๋งเลย ไปให้น้องแบบไป ออกศึกกันดีกว่า หาสักหนึ่งตัวตีเฮ้ยแม่มดเกิดตรงนี้ซะด้วยโอ้โหแล้วอะไรมันเต็มแล้วนะฟักทองมันเต็มพื้นที่นะฮะ ลองซอมบี้ก่อนแล้วกันนะซอมบี้ ตีมันเลยนายตีมัน เดี๋ยวสิโอ้ยโอ้นี่ไงมันตีติดไฟนี่ว่ะเฮ้ยมันเจ๋งว่ะเฮ้ยมันใช้ดาบนี่คือมันตีแล้วมันได้นี่ด้วยว่ะได้เอเธอร์ด้วยว่ะ เฮ้ยมันเยี่ยมอะมี <laughs> มีคนฟาร์มให้ดีว่ะ เราจะได้ไม่ต้องฟาร์มเองไงเราแค่เก็บก็พอแล้วฮะ เฮ้ยตีนี่ตีไอ้ฟักทองนี่ ตีมันนั่นแหละตีมันเอ้ยตีมันตีมันโอ้โหมันไล่ตามแต่ผมนะ เรียบร้อย เฮ้ยแมงวันแมงวันมาโอ้โหแมงวันมัน จิกผมแล้วฮะหนึ่งทีแล้ว ติด debuff ด้วยมันคืออะไรวะเนี่ย debuff อันนี้เฮ้ยติดอะไรอะ เฮ้ยมันจะแย่ปะเนี่ย เฮ้ยโดน damage จากอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ว่ะอันนี้อ่านไม่ออกว่ะ โอเคเฮ้ยอะไรมาตีด้านหลังไอ้น้องฟักทอง โอเคฮะก็เอาเป็นว่าถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย